สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมาสอนวาดรูปตังเมนะครับเอ้ยเกียวเมนะครับจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนาะ นะครับที่มีน้องๆขอกันเข้ามานะครับก็จะทยอยให้วาดให้นะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ นี่ เริ่มจากขีดนะครับขีด น้องๆก็ลอง อาให้ดูนะครับพยายามวางมือให้ถนัดนะครับวางมือเวลาน้องๆวาดจะได้วาดวาดได้ออกมาได้ดีนะครับวางมือให้มันถนัดให้ขีดได้สะดวกนะครับใช้ดินสอวาดเนาะ นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการวาดครั้งแรกก็ตามเนาะนี่พี่จุนก็จะปรับเส้นเนาะภาพนี้ก็ คงต้อง นะครับ พยายามเน้นเส้น ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับในการในการวาดเราก็จะเน้นเส้นนะครับ ก็จะมีการปรับเส้นให้เรียบเนาะ นะครับก็เหมือนกับคล้ายๆการตกแต่งนั่นแหละ นะครับ จริงๆวาด การ์ตูนหรืออะไรเนี่ยวาดภาพอะไรน้องๆไม่ต้องรีบเร่งมากก็ได้นะครับ คือถ้าวาดเอาสนุกเอาแค่มีความสุขเนี่ยก็ ก็ตามสบายน้องๆเลยเนาะแต่ถ้าจะเน้นให้สวยงามหน่อยมีรายละเอียดนะครับ อะไรนะครับพิเศษพิเศษนิดนึงก็พยายามวาดช้าๆหน่อย เพราะว่าถ้ามีถ้าน้องๆพยายามวาดออกมาให้ดีเนี่ยหรือว่าตั้งใจ นะครับที่จะวาดออกมาให้สวยเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้น้องๆเนี่ย มันดีกับน้องๆนะครับในการวาดรูปเนาะ ในการวาดการ์ตูน